สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับในบทเรียนออนไลน์นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้ครูมัดนะครับก็จะ มานำเสนอนะครับสอนนักเรียนใน เรื่องเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะครับนะฮะก็ นักเรียนก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราว ในวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบนั้นนะฮะจะทำได้อย่างไรนะครับ อ่านะครับก็เดี๋ยวเราจะ ให้นักเรียนนั้นนะฮะเปิดหนังสือเรียนนะครับนะฮะไปที่หน้าสิบสองนะครับนะครับ ในหัวข้อรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบได้อย่างไร จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับก็คือ รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆในการตอบคำถามผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะครับ โดยการให้นักเรียนนั้นอ่านเนื้อเรื่องปลาย่างหายไปไหนนะครับซึ่งเนื้อเรื่องนั้นจะอยู่ในหน้าที่สิบสามนะครับ ดังนั้น เด็กนักเรียนก็ นะฮะเตรียมตัว อ่านเรื่องราวของปลาย่างหายไปไหนนะฮะไปพร้อมกันกับครูมัดนะครับ เด็กๆเตรียมหนังสือเลยนะครับแล้วเปิดไปที่หน้าสิบสามนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรา ไปรับชมรับฟังและอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับ เสียงโวยวายดังลั่น ขึ้นมาจากร้านขายปลาย่าง ขณะที่ข้าวตู กำลังช่วยแม่ เลือกซื้อผลไม้ในตลาด ข้าวตูได้ยินแม่ค้าตะโกนว่า นี่ไง มีตัวอะไรก็ไม่รู้ มาขโมยปลาย่างของฉันไปหนึ่งตัว ข้าวตูเดินไปถามแม่ค้า ที่กำลังทำหน้านิ่วคิ้วขมวดว่า แล้วเห็นไหมคะ ว่าตัวอะไร แม่ค้าตอบว่า ฉันมองไม่ ฉันมองเห็นไม่ชัดหรอกนะ เพราะบริเวณนั้นค่อนข้างมืด แต่เห็นว่ามันมีหาง และกระโดดได้ด้วย ต่อนะครับ ข้าวตู ยืนคิดอยู่สักครู่ สอดสายสายตามองไปรอบๆก็เห็นร่องรอยบางอย่างดังรูป ทำให้เกิดความคิดบางอย่าง ในการสืบหาขโมยรายนี้ อ่ะนักเรียนครับ สังเกตนะครับจะมีภาพประกอบนะครับ ว่า เอ๊ะขโมยรายนี้นะครับคือใครกันแน่นะ เด็กๆลองสังเกตนะครับ จากภาพที่ประกอบในหน้าที่สิบสามเมื่อนักเรียนสังเกตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ อ่ะ เมื่อเราอ่านเรื่องราวของปลาย่างหายไปไหนแล้วนะครับพร้อมกับการสังเกตลักษณะ ของอะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดู คำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจในการอ่าน นะครับ ครูก็จะมีคำถามอยู่นะครับหลายข้อเลย เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะครับว่าจะตอบอะไรบ้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหน อ่าถ้าอ่านเรื่องราว ที่เกิดขึ้นแล้วนักเรียนก็พอจะคาดเดาได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตลาดนั่นเองนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในตลาด อ่าข้าวตูนั้นได้ถามแม่ค้านะครับ อ่าแล้วคำถามนั้นก็ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อ่าไปดูกันนะครับ ก็คือปลาย่างของแม่ค้านั้นหายไปนั่นเอง แม่ค้ารู้หรือไม่ว่าใครขโมยปลาย่างไป นักเรียนลองคิดดูสิครับว่า แม่ค้ารู้ไหม หรือไม่รู้ ลองคาดเดาคำตอบดูสิครับจากเรื่องที่เราอ่าน คิดว่านักเรียนคงจะคาดเดากันได้ถูกต้องนะครับ ก็คือแม่ค้าไม่รู้นั่นเองนะครับ แม่ค้าให้ข้อมูลอะไรบ้าง จะเห็นได้ว่าข้าวตูนั้นได้สอบถามกับแม่ค้าไปนะครับ แล้วแม่ค้าก็ให้ข้อมูล ที่สำคัญนะฮะกับข้าวตู นักเรียนลองคิดสิครับว่า แม่ค้าให้ข้อมูลอะไรกับข้าวตูบ้าง คิดดูสิครับ แล้วเรามาดูกันว่าตรงกับที่ครูมัดเฉลยหรือเปล่า แม่ค้านั้นให้ข้อมูลคือ เห็นบางอย่างมีหางและกระโดดได้ นอกจากข้อมูลที่แม่ค้าบอกข้าวตู เห็นอะไรเพิ่มเติมอีก อันนี้คือข้าวตูสังเกตเองนะครับ นักเรียนคิดว่าข้าวตู เห็นอะไรเพิ่มเติมอีกครับ ลองคาดเดาคำตอบสิครับว่าจะตรงกับครูมัดหรือเปล่า สิ่งที่ข้าวตูเห็นเพิ่มเติมก็คือ เห็นร่องรอยบางอย่างบนพื้นนั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับรูปที่ครูมัดเอามาประกอบนั่นเองนะครับนะเห็นร่องรอยบางอย่างนะครับบนพื้น และคำถามสุดท้ายก็คือจากเรื่องที่อ่านนะครับปัญหาของเรื่องนี้คืออะไร นักเรียนลอง คิดสิครับว่าปัญหาของเรื่องนี้นะที่เราอ่านไปเนี่ยคืออะไรครับ อ่าคงจะรู้คำตอบแล้วนะครับ ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือ ใครเป็นคนเอาปลาย่างของแม่ค้าไปนั่นเอง นะครับนั่นจึงเป็นที่มาที่ไปนะครับให้นักเรียนนั้น จะ เป็นนักสืบนะครับคอยหาคำตอบนะครับด้วยการรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะครับจากเรื่องที่เราอ่าน นะครับ ทีนี้ ครูมัดก็จะมีงานนะครับให้นักเรียนทำนะครับซึ่งเป็นการบ้านนะครับ เด็กๆ เตรียมเตรียมหนังสือนะครับเล่มสีขาวนะครับแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งสีขาวนะครับ เปิดไปที่หน้าสิบเจ็ดนะครับเปิดไปที่หน้าสิบเจ็ด นะครับ อ่าหน้านี้แหละครับที่จะให้นักเรียนได้ ทำด้วยตัวเองนะครับจากเรื่องราวที่ได้อ่านนะครับไป ก็คือ นักเรียนลองดูนะครับว่าเรารวบรวมข้อมูลเนี่ยจากเรื่องที่เราอ่านเนี่ยอย่างไรนะครับ อ่าก็จะมีคำถามที่สำคัญเลยก็คือ ข้อมูลที่วิเคราะห์จากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปสู่การหาคำตอบได้แก่อะไรบ้างครับข้อมูลนะครับข้อมูล ที่ได้จากเรื่องที่อ่านนะครับ แล้วนำไปหาคำตอบ มีอะไรบ้างข้อมูลนะครับ ก็ จบนะครับในส่วนของ หัวข้อการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่สำคัญนะครับวันนี้ครูมัดก็ขอจบการนำเสนอบทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์เรื่องการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านักเรียนนั้นจะทำแบบฝึกหัดแล้ว นะครับ เอามาส่งในช่วงเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้นะครับวันนี้ครูมัดก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม